เด็กหญิง นิยาย
แสนรักแสนชัง บทที่ 26 อาจารย์ ท่านต้องช่วยหูหยินเฒ่าผู้นั้น ตอบแทนน้ำใจของนาง ว่านหวี่เท้าเอวออกคำสั่งกับหลวงจีน ที่นั่งจิบเหล้าสบายอารมณ์อยู่บนขอนไม้ เฮ้อ เจ้าเด็กคนนี้นับตั้งแต่กลับมาก็เอาแต่พูดไม่หยุด ไม่เห็นหรือว่าข้ากำลังดื่มอยู่เต้าจี้ก่นด่าศิษย์อย่างไม่จริงใจนัก ผู้หญิงไม่ว่าจะเด็กเล็กหรือผู้เติบใหญ่ล้วนแต่จู้จี้ขี้บ่นเป็นนิจสิน เออหนิว เจ้ายังดูไม่ออกอีกหรือ ไต้ซือเพียงแต่อยากจะแกล้งให้เจ้าร้อนใจเล่นเท่านั้น รอเขาดื่มเหล้าให้หมด เขาย่อมต้องตอบแทนน้ำใจฮูหยินเฒ่าแน่ จางจิ่วซือฟังเอ้อหนิวออกฤทธิ์อยู่นาน จึงเอ่ยปากชี้แนะว่านหวีหันไปฟังคำของบัณฑิตหน้าหนา ครั้นหมุนคางกลับมาพิจารณา ก็เห็นมุมปากของเต้าจี้ยกสูงคล้ายจะหัวเราะ จึงค่อยกระจ่างใจ เจ้าหนูมานั่งดีๆเถอะ ยืนคอยไปก็ไร้ประโยชน์ เจ้าของเสียงแนะนำเชื้อเชิญ เห็นแก่น้ำใจของจางจิ่วซือ ผู้เยาว์จึงยอมเดินไปซุดนั่งที่ด้านข้าง ขอบใจเจ้า ผู้มีปัญญาบางคราก็พลั้งพลาด เป็นคนไหนเลยจะไม่เคยผิด ผู้สมใจขี้ยิ้มอารี เออหนิวจำไว้ กระบี่คมจึงต้องซ่อนในฝัก คนอวดฉลาดมักอายุไม่ยืน ข้าถามท่าน มือน้อยชี้ไปยังศิษย์พี่ที่กำลังใช้ไม้วาดรูปบนพื้นดิน ศิษย์พี่ข้าต้าหนิวมีคุณสมบัติดีกว่าข้า เหตุใดจึงไม่เลือกเขา นางร่ำเรียนร่วมกับไท่จื่อของแผ่นดิน มีหรือจะไม่รู้ว่า บัดนี้ผู้ที่นางไม่คิดกราบเป็นอาจารย์กำลังทำอะไร ได้ฟังคำถาม จางจิ่วซือก็ถึงกับหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่าศิษย์พี่ของเจ้านั้นเป็นดาบที่ดี เสียแต่เป็นดาบที่ไร้คม ต้องเป็นเจ้าจึงจะคู่ควรกับวิชาของข้า ผู้ที่มีแววตาคมกล้า มีจิตใจห้าวหาญจึงควรค่า พูดไม่ทันจบ บัณฑิตวัยกลางคนก็ต้องรีบเบี่ยงกายหลบกิ่งไม้ จากดาบไร้คม หัวเราะฮ่าฮ่าอีกครา คนผู้นี้หน้าหนายิ่ง ผู้อื่นไม่ยินดีกราบเป็นอาจารย์ ก็ยังพยายามจะยัดเยียดวิชา เช่นนั้นข้าถามท่านตำราการรบเล่มใดเยี่ยมยอดที่สุด ผู้รู้ยกยิ้ม มีแต่คนโง่เท่านั้นที่รบตามตำราคำสอนเป็นเพียงเปลือกแก่นแท้ของชัยชนะอยู่ที่รู้จักพลิกแพลงสถานการณ์ ถ้าหากข้าต้องการเป็นยอดคน คิดเป็นยอดคนต้องครองใจคนต้องเป็นดาบที่พร้อมปกป้องและสังหารในคราวเดียว หากวิชาท่านดีสตรีร่ำเรียนสามารถปีนบัลลังก์หงส์ได้หรือไม่ ฮึจางจิ่วซือแค่นหัวเราะร่างสูงลุกขึ้นสะบัดแขนเสื้อกล่าวว่า ขอเพียงรู้วิธีรบจะเป็นชายหรือหญิงย่อมต้องสำเร็จตามเป้าหมายจะบัลลังก์หงส์หรือจิตใจบุรุษล้วนหมายถึงชัยชนะว่านอีลุกขึ้นประจันหน้ากับผู้ต่างวัยสิ่งสำคัญที่สุดของบุรุษคือสิ่งใด สิ่งสำคัญของบุรุษก็คือหน้าที่ แล้วสิ่งสำคัญของสตรีเล่าคืออะไร หากว่าตามตำราย่อมต้องกล่าวว่าเป็นคุณธรรมแต่หากเป็นสิทธิ์ข้าข้าย่อมต้องกล่าวว่าสิ่งสำคัญของสตรีก็คือการครองใจบุรุษคนผู้หนึ่งเห็นโลกมามากจึงตอบเช่นนั้นสามีคือผืนฟ้าของภรรยาหากฟ้าไม่เมตตาภรรยาหรือจะอยู่ดีได้ เช่นนั้นจะครองใจบุรุษต้องอาศัยสิ่งใดจางจิ่วซือตอบทันที ครองใจบุรุษอาศัยสี่สิ่งรูปโฉมวาจาน้ำตาและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแผนการ ดีเมื่อคำตอบถูกใจใครบางคนก็อดไม่ได้ที่จะพยักหน้าเห็นด้วยเช่นนั้นครองใจสตรีเล่าต้องอาศัยสิ่งใด อาศัยคำลวงอย่างเดียว สมควรตายสบถออกมาได้คำหนึ่งนางก็จนคำจะเถียงคิดไปคิดมาจางจิ่วซือผู้นี้ก็กล่าวถูกต้องเห็นศิษย์น้องและจางจิ่วซือถามตอบกันไปมาตาหนิวยิ่งฟังก็ยิ่งนึกผวารีบลุกเดินไปหาอาจารย์ของตนทันทีเห็นเต้าจี้ยังนั่งดื่มสบายอารมณ์จึงรีบร้อนกระซิบถามความ อาจารย์จางจิ่วซือผู้นั้นล่อลวงศิษย์น้องแล้วเหตุใดท่านยังนิ่งเฉยเจ้าผีฟักข้าวเขย่าแขนอาจารย์เต้าจี้ยกน้ำเต้าขึ้นดื่มแล้วถอนหายใจยาวมองไปด้านข้างเห็นคนทั้งสองที่เจ้าผีขี้ฟ้องกล่าวถึงกำลังถามตอบกันอย่างออกรสจริงอย่างว่า จะทำอย่างไรได้ชะตาของนางเป็นเช่นนั้น แล้วไหนท่านเคยบอกข้าว่าศิษย์น้องก็สามารถขึ้นเขาสู่เซียนได้ ข้าพูดเช่นนั้นก็จริงแต่หมายถึงว่าก่อนอายุ13นางจะไม่เข้าใกล้ชายแดนแคว้นชูขอเพียงนางเลี่ยงชะตาอาบเลือดได้นางจึงจะยังมีคุณสมบัติขึ้นเขาสู่เซียน ไม่เพียงเท่านั้นนางยังต้องไม่แต่งงานครองพรหมจรรย์อีกด้วยซึ่งยากนักเจ้าฟักเอ๋ยหากมันง่ายในใต้ล่านี้ยังจะมีคนกล่าวโทษชะตาอีกหรือ ได้ข้าจะคอยดูไม่ให้นางเข้าใกล้ชายแดนแคว้นจู่เด็ดขาดต้าหนิวได้ฟังอาจารย์ยืนยันหนักแน่นก็เบาใจแน่วแน่จะพาศิษย์น้องขึ้นเขาสู่เซียนละทิ้งวัฏฏะสงสารบ่วงความทุกข์ทั้งปวงให้ได้ ดีดีดีข้าจะคอยดู อย่าคิดเป็นเซียนเลยภรรยาเจ้าเป็นปลาอยู่กับข้าจะดีกว่าพระพุทธองค์ดีแต่หลับตาเจ้าเชื่อข้ามีทางอื่นขึ้นสวรรค์ เต้าจี้ค่อยๆก้าวขาไปอย่างไม่รีบไม่ร้อนตามแรงลากแรงจูงของต้าหนิวหูก็ยังได้ยินศิษย์น้อยอีกคนบ่นอยู่ใกล้ไม่ขาดปาก เร็วหน่อยได้หรือไม่หลวงจีนเมื่อไม่ได้อย่างใจองค์หญิงสามย่อมไม่ละเว้นหน้าคนหรือท่านคิดแกล้งคนข้ากับต้าหนิวบอกท่านแล้วอย่างไรว่าท่านยายทุกข์ใจเพียงใดเหตุใดแม้แต่ขายังเดินเรื่อยเปื่อยจิตใจท่านสีหน้าทุกข์ร้อนของอิงฮูหยินยังติดอยู่ในหัวของนางหากไม่ช่วยเหลือเกรงว่าต่อให้ไปสุดล่าก็ยังคั่งค้าง อย่างเจ้ารู้จักเมตตาด้วยหรือ หนิวผู้เป็นอาจารย์ไหนเลยจะละเลยไม่สั่งสอนศิษย์ดื้อย่อมต้องเอาไม้ตีวัวให้รู้ตัวว่านหวีถูกว่ากระทบก็หน้างอเม้มปากเบิกตาทำหน้าขัดใจแต่ไหนแต่ไรนางไม่เคยต้องข่มกลั้นอารมณ์ทนใครเมื่อถูกเต้าจี้ยั่วโทสะเช่นนี้นางกลั้นใจได้เพียงครู่ก็อ้าปากพ่นคำออกมา หากใครไม่กวนใจข้าข้าไม่รังแกใครคนประกาศหยุดเดินเงยหน้ามองอาจารย์ของนางอย่างไม่พอใจเต้าจี้ได้ฟังก็หัวเราะฮ่าโบกพัดในมือไปมา ไม่กวนใจหรือไม่ตามใจเจ้ากันแน่ฮือเจ้าดื้อเจ้าพูดผิดหรือไม่เด็กที่เติบโตในวังหลังที่เต็มไปด้วยร้อยเล่ห์พันมารยาจะแปลกอะไรหากจะรู้จักพลิกลิ้นเปลี่ยนคำถูกจับได้องค์หญิงสามก็ถลึงตาขู่คนด้วยอารมณ์ขุ่นเคืองนางเป็นถึงองค์หญิงควรหรือให้ผู้อื่นมาย้อนถามดูหมิ่น อาจารย์ ท่านอย่าได้แกล้งศิษย์น้อง เห็นว่านหวีสีหน้าไม่ดี ต้าหนิวจึงร้อนใจ รีบออกปากปกป้อง ดูดู โมหะครองร่างแล้ว โทสะก็กำลังจะมาสิงสู่ในถุงเน่า เออนิว ผู้ทรงศีลให้สติ เจ้ารู้ตัวหรือไม่ว่ากำลังโกรธ ท่านตาบอดหรือ คนตัวเล็กร้องเสียงดัง นางมีโทสะถึงขนาดนี้ยังกล้าถาม ผู้ออกบวชยิ้มแหย่ ข้าเห็นแต่คนเสียสติ เต้าจี้ เจ้าคิดว่าข้าดูหมิ่นเจ้ากันแกล้งเจ้า ผู้เป็นอาจารย์เดินวนรอบตัวศิษย์หน้าบึ้งของตน เจ้าแกล้งข้า คนไม่ได้อย่างใจแผ่เสียงโมโห ดวงตาเห็นทำหยี่โค้งด้วยรอยยิ้มที่สองมุมปาก พัดในมือโบกลมไปมา เออนิ้ว ข้าเพียงแต่แกล้งหยอกเจ้าเล่นเพียงเล็กน้อย เจ้าก็โกรธเคืองถึงเพียงนี้ ก็เพราะตั้งแต่ต้นข้าไม่คล้อยตามคำพูดของเจ้า ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ ผู้ถูกกล่าวโทษไหนเลยจะยอมรับ โกรธก็คือโกรธ เป็นนางต้องยอมรับด้วยหรือ เพื่ออะไรเล่า เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า โกรธคือโง่โมโหคือบ้าหรือไม่ ยิ่งอยู่สูง ยิ่งมีอำนาจ ก็จะยิ่งถูกสิงสู่ด้วยโมหะโทสะได้ง่าย เมื่อไม่ได้อย่างใจ ก็จะยิ่งใช้ความโง่และความบ้าออกมามากยิ่งขึ้น กดขี่ก่อกรรมต่อผู้อื่น ครั้งนี้เจ้ามีเมตตาสงสารผู้ชรา เช่นนี้ข้าจึงอยากให้เจ้านั้นได้เมตตาตนเองด้วย รู้จักสร้างกุศลต่อผู้อื่น ใหญ่ไม่รู้จักสร้างกุศลต่อตนเอง เต้าจี้นั้นเมตตาศิษย์ องค์หญิงสามผู้นี้เกิดมาเสวยบุญ นางเรืองรองด้วยอำนาจอย่างล้นมือ ยามเล็กรู้จักรังแกแก้แค้น หากไม่สั่งสอนให้ดี เติบใหญ่ย่อมต้องรู้จักเข่นฆ่าเพื่อแย่งชิง ข้าเป็นถึงองค์ จะเป็นห่วงช่างหรือยาจก เมื่อเจ้าไปสู่ปรภพ จะเหลือเพียงบาปบุญในถุงหนัง หากบุญเบากรรมหนัก ชาติหน้าย่อมต้องตกทุกข์ได้ยาก ยามเกิดมีถุงเปล่า ใช้ชีวิตไล่เก็บแต่ของเน่าใส่ถุง ถึงเวลาเจ้าจะเอาอะไรไปชั่งตวง ไปยังทางที่ดี เออนิ้ว หนึ่งชีวิตของศิษย์ข้า เจ้าอย่าได้ตะตวงโมหะใส่ถุงให้มากนัก จะไม่เหลือที่ให้บุญกุศล โกรธต้องรู้เท่าทัน หยุดยั้งสติ หาใช่ไม่พอใจเรื่องหนึ่ง ก็พลานผู้อื่นไปทั่วทุกสิ่งอย่าง เช่นนี้ต่อให้เจ้ามีเมตตาเพียงครั้ง ก็ไม่อาจชั่งให้พอดีกับกรรมที่เจ้าก่อ เข้าใจหรือไม่ นางไม่ตั้งใจจะยอมรับ แต่หูกลับได้ยินคำพูดของเต้าจี้ชัดยิ่ง พาให้นางหวนคิดถึงการกระทำของตนเอง ที่เต้าจี้กล่าวโทษว่าเป็นนางพรานไปทั่ว นางใช้อำนาจของตนเองทำสิ่งที่ต้องการ นางเรียนรู้ว่านางเป็นองค์หญิง ต้องได้ทุกอย่างตามใจประสงค์ที่นางทำ อาเตียกล่าวชมว่านางรู้ความ แต่หากย้อนถามตามที่เต้าจี้ชี้นำว่าเช่นนี้เป็นการเบียดเบียน รังแกผู้อื่นใช่หรือไม่ ก่อกรรมแน่หรืออย่างไร นางกลับไม่กล้ายอมรับ พัดผุในมือตบลงเบาๆบนหัวศิษย์น้อย ในเมื่อเจ้าเข้าใจก็ดีแล้ว เช่นนี้เราก็รีบไปช่วยคนกันเถอะ เพื่อข้าจะได้ดื่มนารีแดงอีกสักหน่อย ว่าจบเต้าจี้ก็เดินกระฉับกระเฉงนำลิ่วออกไป ว่านอียังคงไร้คำพูด สองตามองตามร่างของผู้ที่นางกราบเป็นอาจารย์ ด้วยอารมณ์หลากหลาย เจ้าว่าชังก็สำนึกคุณอยู่ เจ้าว่าเคารพหรือก็ชังยิ่ง ศิษย์น้อง ต้าหนิวจับมือของเอ้อหนิวแล้วยิ้มกว้างเอาใจ ข้าจะเดินเป็นเพื่อนเจ้า แจ้งแก่ใจว่านางไม่อยากฟังคำพูดใครมาก ผู้เป็นพี่จึงเอาใจด้วยการจับจูงพาเดิน เห็นศิษย์สองคนของเต้าจี้จับมือกันเดิน จางจิ่วซือก็อดนึกกลัวไม่ได้ ไม่ใช่ว่าต้าหนิวคิดตัดแขนเสื้อเอ้อหนิวหรอกนะ เกิดเป็นคนต้องมีเมตตา ต้องกรุณาสัตว์โลกน่าสงสาร ผู้เดือดร้อนต้องเร่งช่วยอนุบาล ถึงรำคาญก็ต้องอดทนเอาบุญ ไต้ซือ ข้าขอร้องท่าน ได้โปรดช่วยสกุลอิงของเราด้วยเถอะ เพียงได้ยินเด็กน้อยทั้งสองกล่าวว่า อาจารย์ของพวกเขาเดินทางมาหานาง เพราะต้องการจะตอบแทนน้ำใจ อิงฮูหยินก็รีบทรุดเข่าลงจะคำนับ เวลานี้สกุลอิงคับขัน หากทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลมีทางรอด ต่อให้เป็นปีศาจ นางก็พร้อมจะร้องขอความเมตตา ไม่ต้องมากพิธี ไม่ต้องมากพิธี เต้าจี้รีบก้าวขาเข้าประตูก่อน เพื่อเลี่ยงการคารวะซับซ้อน อิงฮูหยินที่เข่ากำลังจะสัมผัสพื้น จึงรีบลุกขึ้นเดินตามหลวงจีน ในชุดปุปะตรงหน้าทันทีไม่รอช้า ไหนไหน อยู่ไหน ไต้ซือเชิญทางนี้ ผู้ชรารีบนำทาง สองตาของนางคลอไปด้วยน้ำตาแห่งความยินดี แม้หลวงจีนผู้นี้จะประพฤติตนไม่น่านับถือ แต่นางกลับอุ่นใจอย่างประหลาด มั่นใจยิ่งว่าคนผู้นี้จะต้องช่วยลูกชายของนางได้ มือขึ้นกระด้างตามไว้ผลักประตูให้เปิดออก กลิ่นยาที่อยู่ในห้องลอยมาตามอากาศทันที ราวกับพวกมันกรูกันหนีออกมา ผู้เป็นมารดาซับหัวตาทั้งสองข้าง แล้วรีบเดินนำเข้าไป อาเซิน อาเซิน ไต่สื่อท่านนี้จะมาช่วยเจ้า อิงฮูหยินกล่าวด้วยน้ำเสียงยินดียิ่ง สองมือรีบหยิบถ้วยยาและถาดอาหารไปวางไว้บนโต๊ะด้านข้าง ซึ่งเคยเป็นที่อ่านตำราของบุตรชาย ตั้งแต่สกุลอิงตกต่ำเพื่อเป็นการประหยัด อิงฮูหยินจึงขายบ่าวรับใช้ออกไป คงเหลือไว้แต่เพียงบ่าวชายหญิงอย่างละหนึ่งเท่านั้น อิงเซินหยวนนอนนิ่งอยู่บนเตียง สองตาเหนื่อยล้าเห็นไต้ซือที่มารดากล่าวถึงตั้งแต่แรกแล้ว เดาได้ตั้งแต่ต้นว่ามารดาของตนย่อมถูกหลอกลวงอีกเป็นแน่ ปากเขาอยากจะร้องขับไล่ แต่จนใจที่ไร้เรี่ยวแรง กระทั่งจะพูดก็ยังพูดไม่ไหว อ้ออ้อที่แท้ก็เป็นโรคลูกทรพีนี่เอง เต้าจี้ชะโงกหน้าไปดู เพียงแค่เห็นก็พยักหน้าเอ่ยปากเช่นนั้นทันที อิงเซินหยวนนับตั้งแต่ป่วย ได้ยินคำวินิจฉัยมาหลายร้อยอย่าง ซ้ำกันเสียครึ่ง เหมือนกันซะเกือบหมด เพิ่งจะมีคราวนี้ที่คำวินิจฉัยทำเขาตกใจ และโมโหจัดในคราวเดียว ร่างผอมแห้งบนเตียงสั่นกระตุก อยากจะลุกขึ้นมาเตะคนพูดสักคราให้หายโมโห ว่าลูกชายตกใจแล้ว อิงฮูหยินกลับตกใจยิ่งกว่า นางร้องเสียงดัง หา ท่านพูดอะไร เต้าจี้ถอยออกมานั่งที่เก้าอี้หน้าเตียง พูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่า สีกา บุตรของเจ้าคนนี้เป็นโรคลูกทรพี ฟ้าดินเห็นว่าเขาไม่กตัญญูต่อท่าน จึงลงโทษให้เขากลับไปเป็นทารกเช่นเดิม เป็นโรคกรรมแท้ๆ พออาจารย์ถอยออกมา ศิษย์น้อยทั้งสองและจางจิ่วซือ ก็รีบถลาเข้าไปดูโรคลูกทรพีในทันที เห็นเป็นบุรุษผอมแห้ง กำลังหน้าดำหน้าแดงเพราะความขุ่นเคือง ไต้ซือ ได้โปรดช่วยรักษาลูกข้าด้วยเถอะ กตัญญูเป็นเรื่องใหญ่ หากได้ชื่อว่าทรพีแล้ว เป็นคนก็นับว่าหมดสิ้น เป็นผียังต้องไปรับโทษสับหมื่นต้มพัน อิงฮูหยินได้ฟังว่าบุตรชายเป็นโรคลูกทรพีก็ขวัญเสีย ร้องไห้เสียงดัง คุกเข่าโขกศีรษะดังตึงๆ ปากก็ร้องขอให้เต้าจี้ช่วยเหลือบุตรชาย ท่านยาย ท่านอย่าได้ทำเช่นนี้เลย ว่านหวีใช้มือรั้งผู้ชราเอาไว้ หน้าผากของนางแตกแล้ว หากขืนยังโขกต่อไป ไม่แน่ว่าอาจถึงชีวิต อาจารย์ ความผิดเป็นของบุตร อิงหูหยินมิได้เกี่ยวข้องเลย ขอท่านอย่าได้ ตาหนิวร้องบอกอาจารย์เสียงดัง น้ำใจมารดาช่างยิ่งใหญ่เทียมฟ้า สละได้ทุกสิ่ง ได้เห็นอิงหูหยินทำเช่นนี้ เขาก็มีแต่ยิ่งรักมารดาของตนเอง ไม่ต้องรอให้เจ้าผีฟักเขียวพูดครบประโยค เต้าจี้ก็พูดขึ้น สีกา ทางรักษาลูกเจ้านั้นมี ลุกขึ้นก่อน แล้วฟังข้าให้ดี ไต้ซือได้โปรดรักษาอาเซินด้วย อิงฮูหยินถูกเด็กน้อยข้างกายพยุงขึ้นยืนรีบก้มศีรษะขอร้องทั้งน้ำตา ได้ได้เจ้าฟังให้ดียาที่จะใช้รักษาลูกเจ้านั้นข้าจะเตรียมให้รับรองว่าหลังจากที่เขาได้กินยาของข้าไปจะต้องดีวันดีคืนแน่เพียงแต่ อะไรเจ้าคะอิงฮูหยินร้อนรนอยากรู้ต่อให้เป็นหนังหมีดีมังกรนางก็จะต้องหามาให้ได้ เพียงแต่ต้องอาศัยน้ำพักน้ำแรงของท่านสาวน้ำขึ้นมาจากบ่อด้วยตนเอง3 ถังระหว่างสาวน้ำจงกล่าวออกมาว่าสิ่งที่บุตรชายล่วงเกินท่านอภัยให้กล่าวเช่นนี้เรื่อยๆจนกว่าจะครบจำนวนถังเมื่อครบแล้วให้ใช้ถ้วยตักเอาน้ำจากถังใบสุดท้ายขึ้นมาเจ้าจงนำกลับมาให้บุตรชายดื่มข้ารับรองได้เขาจะดีวันดีคืน ได้ได้ข้าจะรีบไปนำน้ำมาให้ท่านอิงฮูหยินรีบรับปากแล้วผลุนผลันออกไปชั่วชีวิตของนางน้ำหาบหนึ่งยังไม่เคยแบกน้ำครึ่งถังก็ยังไม่เคยสาวด้วยตนเองตั้งแต่เล็กเติบใหญ่ในสกุลบัณฑิตกระทั่งออกเรือนก็นับว่าสุขสบายมาโดยตลอดครั้งนี้แม้จะต้องทุ่มเทแรงกายทั้งหมดที่มีนางก็ตั้งใจแล้วว่าจะต้องทำตามคำสั่งของไต้ซือให้สำเร็จ อาจารย์ตาหนิวนึกกลัวบ่อน้ำที่ไหนบ้างไม่ลึกยิ่งลึกก็ต้องยิ่งอาศัยแรงดึงมากอิงฮูหยินชราแล้วหากพลาดพลั้งมิตกบ่อน้ำไปหรอกหรือ เจ้าห่วงก็รีบตามไปดูไม่ต้องเรียกข้าน่ารำคาญเต้าจี้บ่นไปก็รินน้ำชาที่อยู่บนโต๊ะมาดื่มไปจางจิ่วซือรีบเดินไปปิดประตูแล้วพูดขึ้นว่า ไต้ซือคุณชายผู้นี้มิใช่ว่าเป็นโรคใจหรอกหรือคนรู้มากออกปากสงสัยธรรมดาผู้เป็นโรคใจเดิมทีป่วยเพียงข้างในต่อมาก็มักจะไม่อยากทำอะไรวันๆเอาแต่นอนครั้นนอนไปนานๆเข้าก็เริ่มเหนื่อยเหนื่อยมากเข้าก็เริ่มลิ้นจืดกินไม่ลงหากไม่ดูแลดีๆโรคเล็กๆนี้ก็ทำคนตายมาแล้วนักต่อนักเต้าจี้ได้ฟังก็ส่ายหัวหนักแน่น เขาเป็นโรคลูกทรพีจริงๆคนผู้นี้ต้องมานอนเป็นผักเช่นนี้ก็ล้วนแต่เป็นเพราะความทรพีของตนเองทั้งนั้นยามเล็กมารดารักใคร่เอ็นดูอุ้มชูชุบเลี้ยงครั้นเติบใหญ่กลับยังนอนเฉยให้มารดาคอยดูแลเช็ดถูทำให้ผู้อุ้มชูต้องร้องไห้เสียใจเป็นทุกข์อยู่ทุกวันบุตรคนอื่นยังดีเสียกว่าอย่างน้อยก็ยังตายไปเลยให้มารดาทุกข์อยู่ครู่หนึ่งหาได้ก่อกรรมอยู่ทุกวันเช่นเจ้าคนนี้ หลวงจีน เจ้าใช้คนไปตักน้ำแล้ว ไหนเล่ายา ติดตามเต้าจี้มานาน ว่านอียังไม่เคยเห็นคนผู้นี้ เก็บแม้แต่เศษเปลือกไม้ วันนี้กล่าวว่ามียารักษา นางอยากเห็นนัก รู้แล้วรู้แล้ว โดนศิษย์น้อยไล่ให้รักษา เต้าจี้ก็ยอมลุกไปหาคนป่วยโดยไม่โต้แย้ง ครั้นเห็นเจ้าลูกทรพีทำสีหน้าอัดอั้นมีแค้นใส่ เต้าจี้ก็อดไม่ได้ ที่จะนั่งลงที่ขอบเตียงนั้น แล้วออกปากเทศนา เจ้าอ่านตำรามามากมายถึงเพียงนั้น ก็เพราะมุ่งหวังอยากจะสอบเป็นขุนนาง เชิดชูวงตระกูลไม่ใช่หรือว่านอีหันไปมองโดยรอบ ก็เห็นว่าจริงอย่างที่อาจารย์ว่า คนผู้นี้นับว่าเป็นหนอนหนังสือขนานแท้ อะไรที่ข้าจะพูด เจ้าก็คงรู้เกือบหมดแล้ว เช่นนั้นข้าจะพูดเรื่องหนึ่ง ไม่รู้ว่าเจ้ารู้หรือไม่ ชายหญิงนั้นเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นสามีภรรยา ในใต้หล้ามีชายมากเท่าใด ก็มีหญิงมากยิ่งกว่านั้น เจ้าอาลัยสตรีที่หนีตามชายอื่นไป จนล้มป่วยปางตายเช่นนี้ คงไม่เคยได้รู้ใช่หรือไม่ว่า ท้องฟ้ายามค่ำคืนนั้นมืดมิด องค์หญิงสามแคว้นฉินอยากจะร้องเพ้ย มีใครไม่รู้บ้างว่า ท้องฟ้ายามค่ำคืนนั้นมืดมิด สีหน้าหยามหยันเช่นนี้ เจ้าคงรู้ละสิ หากรู้อยู่บ้างก็จงฟังให้ดี บนท้องฟ้าที่ดำสนิท เป็นเพียงครู่เดียวที่เจ้าจะมองเห็นดวงดาว เมื่อฟ้าสว่างแล้ว ดวงดาวก็จะจางหายไปเพราะแสงตะวัน ชั้นใดก็ฉันนั้น คุณชาย ค่ำคืนก็เป็นเหมือนช่วงเวลาที่ทุกข์ยาก ในช่วงเวลาที่ลำบากมืดมนเช่นนั้น ดวงดาวที่ปรากฏขึ้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากผู้ที่รักและหวังดีกับเจ้าอย่างแท้จริง ที่เรียกกันว่าคู่ทุกข์คู่แท้ ที่เรียกกันว่ามิตรสหาย จะเหลืออยู่เท่าใด ขอให้ดูยามฟ้ามืด ยามเจ้ามีดื่มมีใช้ สุขสบาย เป็นเช่นฟ้าสว่างตะวันจ้า เจ้าหรือจะมองเห็นดวงดาว สตรีที่จางหายไปเพราะความมืด ควรแล้วหรือที่เจ้าจะต้องเสียใจ ยามตะวันจ้า มองไปทางไหนก็พรั่งพร้อมทุกสิ่งอย่าง จะเพื่อนหรือภรรยา ครั้นฟ้ามืดเท่านั้นแหละ สิ่งที่เห็นว่ามีก็หายไป คงเหลือแต่บางสิ่งที่ไม่แพ้ความมืดไว้เท่านั้น ว่านหวีพยักหน้านับถือเต้าจี้ สมแล้วที่เขามักกล่าวว่า ธรรมชาติล้วนแต่กำลังสั่งสอน ดูเอาเถิด ขนาดอิงเซินหยวนได้ฟัง ยังมีสีหน้าอย่างคนกินของสิบรส นางได้แต่หวังว่าเขาจะคิดได้ เนื้อคู่ที่แท้จริงอยู่เมื่อทุกข์ยาก มิตรสหายที่แท้จริงอยู่เมื่อลำบาก จางจิ่วซือได้ฟังคำพูดของหลวงจีนก็อดเลื่อมใสมิได้ เช่นนี้ก็เท่ากับว่าไม่ควรเสียใจเลยที่ภรรยาหนีตามชายอื่น เป็นคุณชายผู้นี้โชคดีที่ได้พบกลางคืน ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ